ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ในคำสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโบราณ การจะรับคนเข้าเรือน รับคนเข้าองค์กร จะต้องพิจารณาดู ที่เรียกว่าดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ ดูให้แน่แต่ดูถึงย่ายาย คบคนให้ดูหน้าเสื้อผ้าให้ดูลาย เลี้ยงวัวควายให้ดูหาง เขาก็สอนกันไว้เยอะ การดูจึงมีความสำคัญสิ่งที่เราดูไม่ได้เลย ก็คือการจุติของจิต ในท้องของมารดา เราไม่รู้เลยว่าเขามาจากไหน แต่เรามีโอกาสคัดกรอง พระเถระ ภิกษุสามเณร และญาติโยมเรามีโอกาสคัดกรอง คัดกรองคืออะไรคัดกรองคือ การไหว้พระสวดมนต์ ตามศาสนาของตนของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธมีโอกาสคัดกรอง เพราะว่าในสวดมนต์ เจ็ดตำนานหรือสวดมนต์บทศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้น เป็นการคัดกรอง วิญญาณที่ไม่ดีก็จะไม่เข้ามา วิญญาณดีก็จะมา เรื่องมีลูกนี่ ขอให้เข้าใจว่า ถ้าไม่ดีนะวิญญาณไม่ดี ก็อย่ามีมันเสียเลย ถ้าวิญญาณดีก็มีเยอะๆ นี่คือสิ่งที่ เป็นการคัดกรอง การคัดกรองคนก็เหมือนกัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่ากุหาทัตทาลาปาสิงคีอุณลา อสมหิตา นเตธัมเมวิรุหันติสัมมาสัมพุทธศาสนัง ก็แปลรวบๆง่ายๆว่าคนที่กระด้าง คนที่ขี้โกหกกระด้าง อวดตัว ลำพอง ไม่เจริญในพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าคำว่าไม่เจริญในพระสัทธรรมนั้น หมายความว่า ต้องดูกันนานๆ ดังนั้นการรับนักเรียนการรับ นักเรียนการรับบุคลากรการรับพระเณร การรับใครมาสักคนมาทำงานนี่ต้องมีการคัดกรอง ต้องไม่ค่อยกรองแล้วขอฝากคำพูดไว้นิดหนึ่งว่า ก่อนเข้ามาเขาเป็นมิตร เขาทำชั่วทำผิดเขาเป็นศัตรู แล้วคนทำชั่วทำผิดนั้นก็ส่วนใหญ่เป็นคนกระด้าง ต่อกฎระเบียบ เป็นคนขี้โกหก เป็นคนทะเยอทะยาน คนทะเยอทะยานนี่มันทำอะไรก็ได้นะ มันจะรวมอยู่ในพุทธพจน์นี้ คนเราถ้าทะเยอทะยานเสียแล้ว ก็ดูพระเทวทัตเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน ดูพระเทวทัตเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน อาจารย์ของอาตมาภาพเนี่ย ชื่อพระครูวิจิตร เดี๋ยวพระครูวิจิตร ชื่อลำสิ้นสงัดญาณพโรท่านนี้ท่านมรณภาพไปนาน มรณภาพไปนานท่านเป็นเลขาวัดมหาธาตุ เป็นเลขาวัดมหาธาตุท่านก็บอกว่า เทวสุทัศน์นี่ก็มีเทวทัตเล็ก แต่ว่า ก็ตายกันไปแล้วล่ะ เพราะท่านเลี้ยงมา แล้วไม่เคยกตัญญูเลย นี่คืออะไรฮะ นี่คือท่านบอก เทวทัตเล็กคืออะไร คือ คนที่ พุทธเจ้าตรัสนี่แหละกูหาทัตทารปาสิงคีนี่ เพราะนั้นก่อนเข้ามาเป็นเวลาเขาทำชั่วทำผิดเป็นศัตรู แล้วคนทะเยอทะยาน มากไปด้วยตัณหาคือความทะยานอยาก ไม่มีครูอาจารย์ ไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้อง ไปสังเกตดูเถอะ แม้แต่ในทางการเมืองเมื่อจะ แข่งขันกัน เช่นลงสมัครด้วยกัน หรือไปรับตำแหน่งด้วยกัน เพื่อนกันแท้ๆก็ยังไม่ถูกกันที่เขาเรียกว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรก็แสดงว่าคนพวกนี้ ความทะเยอทะยานมาก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรคิดพิจารณา สมัยก่อน แม้จะพูดว่าผมก็ได้เอาผมถ้าพระ ภิกษุสามเณร ญาติโยมก็อาตมภาพ เอาว่าพูดอโยมเป็นกลางก็แล้วกัน ตอนนั้นก็อายุ เท่าไหร่ล่ะอายุ24 25ตอนนั้นก็เป็นเลขานุการเจ้าคณะภาค 4มีการจัดลมพระอุปัชฌาย์ ก็มีพระมาช่วยงานเยอะ วัดคลองเตยนอกวัดคลองเตยใน วัดต่างๆก็มาช่วยงานกัน โดยว่าสมเด็จพุทธโฆษาจารย์วีรพัฒจารี ตอนนั้นท่านก็ยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งยังไม่ได้ครองสมณศักดิ์สมเด็จ ท่านเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีสุภาพอ่อนโยน มีเมตตาสูง อาตมาเป็นเลขาก็ได้รับบารมีท่าน แล้วก็จัดงานกัน มีพระครูประหลัดรูปหนึ่งอยู่วัดคลองเตยนอก ท่านชื่อพระครูประหลัดสำเริง ดูเป็นคนตลกตลก ถ้าเป็นนักเทศอยู่วัดคลองเตยนอกกรุงเทพนี่นะ ก็คุยกันเรื่อง เทศสังคายนาท่านก็สอนเรานั่นแหละ เพราะว่าเห็นว่าอาตมาก็มีหน่วยก้านจะเทศได้ครับเราเล่าเรื่องให้ฟังเทศสังคายนามันเทศยากนะ เทศสันธมาสต้องสมมติตัวกัน ท่านก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระมหากัสสปะจะไปกราบพุทธสรีระ มีพระ รูปหนึ่งชื่อว่าสุภัททะ อยู่ในกลุ่มของพระนั้นด้วย พอทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว รูปอื่นเขาเกิด ธรรมสังเวชบ้างเกิดเสียใจร้องไห้บ้าง เพราะยังไม่ได้บรรลุหรือยังไม่เจอพระพุทธเจ้าเลย แต่พระรูปนี้กลับยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะแล้วก็กล่าวว่าท่านทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดับขันธปรินิพพานก็ดีแล้วเพราะอยู่เนี่ย สร้างกฎเกณฑ์อะไรให้แก่เราเยอะแยะไปหมด เมื่อเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วเราสบายใจ แล้วก็ไอ้กฎเกณฑ์อันนี้ อาตมาเติมหน่อยเติมตอนเนี้ย ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่รู้ด้วยหูตาธรรมดาหรอกท่าน หูตาญาณ คนมากลัวพุทธเจ้าก็ตรงนี้ เจโตปริยญาณเนี่ย ปุพเพนิวาสานุสติญาณนุสติญาณ อตีตังสญาณอนาคตังสญาณจะไปไหนแล้วท่าน พระโธ คนมันที่กลัวเกรงสอนอะไรก็เชื่อแต่องค์นี้หัวดื้อ แล้วก็ไม่รู้จะบวชทำไม แต่พระสุภัททะกล่าวเช่นนี้ต่อหน้า พระในครั้งนั้น พระมหากัสสปะเถระเจ้าท่านเป็นอดีตลูกเศรษฐี ท่านได้ยินท่านก็วางเฉย ก่อนจริงท่านจะกล่าวตักเตือนก็ได้แต่เห็นว่าภิกษุรูปนี้กระด้าง กระด้างดื้อหัวรั้น ท่านเฉย แต่หลังจากถวายพระเพลิงพุทธสรีระแล้ว ท่านประชุมสงฆ์ ยกเอาพฤติกรรมของภิกษุรูปนี้ มาปรารภในหมู่สงฆ์ซึ่งพระรูปนี้ ไม่ได้อยู่ที่นั่น ว่านานไปจะมีพระแบบนี้กุหาทัตธารปาสิงคีอุณราอาสมหิตานะเตธเมรุนหันติ สัมมาสัมพุทธศาสนัง ท่านผู้พระคุณเจ้า ภิกษุสมณีก็ไปเปิดดูบ้างนะครับ ในพุทธภาษิตที่เราเรียนกันอยู่นะ อาจจะแทงใจหน่อยฮะ ปรารภก็จึงจัดให้มีการสังคายนาครั้งแรก และท่านก็บอกว่า ท่านพระครูปรสมเนินท่านก็บอกว่าเหตุที่พระมหากัสสปะ ไม่ ตำหนิเพราะเห็นว่า กระด้างเกินไป กระด้างเกินไปแล้ว ท่านก็เลยบอกว่าท่านไปเทศ แล้วก็บอกขอให้อาตมาจำไว้ในเวลาไปเทศปรารภเรื่องนี้ เพราะเทศแจงคือสังคายนาแจกแจง จัดแจงชี้แจง แต่บอกจำไว้นะ เวลาไปเทศเนี่ย จำภาษิตนี้ไว้ อันลูกศิษย์ นิสัยสัตว์มันกัดขบ ถ้าขืนตบมันกัดตอบต้องบอบจิต มันกัดได้กัดเอาเราไม่คิด เพราะลูกศิษย์เป็นลูกสัตว์จึงกัดเรา อันลูกศิษย์นิสัยสัตว์มันกัดขบ ถ้าขืนตบ มันกัดตอบ ต้องบอบจิต คือบอบช้ำ มันกัดได้กัดเอาเราไม่คิดเพราะลูกศิษย์ เป็นลูกสัตว์จึงกัดเรา ท่านก็พูดสองสามครั้ง แล้วก็ หัดให้ เทศกัน ประเด็นหัดจริงๆจังๆท่านก็เล่าให้ฟัง แต่คำคำนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการคัดกรองคน สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญเพราะก่อนเข้ามาเขาเป็นมิตร ถ้าเขาทำชั่วทำผิดเป็นศัตรู การคัดกรองคนจะมีความสำคัญ ไม่ว่าจะคัดกรองพระเณรเอาดูให้ดี คนจะมาบวชดูให้ดี คนจะเด็กจะเข้าโรงเรียนดูให้ดี ในระดับสูงๆคนจะสมัครงานเข้างานดูให้ดี ดูหัวดูตีน ดูศีลดูธรรมซะก่อน แล้วก็ดูครอบครัวเขาเป็นยังไง ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ไปรับมาแล้วถ้าคน เป็นไปตามพุทธภาษิตนั้น คนคนนั้นนั่นแหละจะกลายเป็นภัยต่อเราแล้วก็กัดเนี่ยมันไม่ได้กัดต่อหน้าหรอก มันกัดลับหลัง เหมือนคนเลี้ยงหมาพิษบูลนั่น ที่ว่ากัดเจ้าของเกือบตายมันกัดตายเลยนะน่ะ นี่คือสิ่งที่จะต้องฝากท่านทั้งหลาย เป็นภาษิตเอาไว้เพราะว่าบางทีบางท่านไม่เคยได้ยิน แล้วเมื่อท่านทั้งหลายได้ยินแล้ว ท่านรู้สึกไหมว่า บางที ที่ท่านรับคนเข้ามามันก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็เขียนติดไว้ เขียนติดไว้ คำว่าลูกศิษย์ก็คือลูกน้อง เขียนติดว่าสิอันลูกศิษย์นิสัยสัตว์มันกัดขบ ถ้าขืนตบมันกัดตอบต้องบอกจิต มันกัดได้กัดเอาเราไม่คิดเพราะลูกศิษย์เป็นลูกสัตว์จึงกัดเรา ดูพระเทวทัตก็แล้วกันนะ เป็นตัวอย่างแล้วสุดท้ายเป็นยังไงท่าน ดูถ้าใครเป็นชาวพุทธดูพระเทวทัตก็แล้วกัน สุดท้ายของเทวทัตเป็นอย่างไร ไม่เจริญในพระสัทธรรม จิตใจซึมเศร้า สุดท้าย เมื่อซึมเศร้าแล้วก็ จิตใจมันตกนรกเพราะว่าไฟกิเลสตัณหามันเผาผลาญ สุดท้ายก็ถูกธรณีสูบ ไม่ได้เห็นหน้าพระพุทธเจ้าเอากระดูกคางวางไว้ที่หน้าพระเชตวันอาตมาเขาไปดูสถานที่มาแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่ เป็นวิชาของ นักบริหาร แล้วถามว่าอาตมาเจอไหม เจอ เยอะ เยอะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็เจอเหมือนกัน สมภารเจ้าวัดก็เจอเหมือนกันนะ ท่านที่เป็นนักบริหารก็เจอเหมือนกัน คนเรามันต้องเจอกันอะไรฮะดอกสองดอกแล้วท่าน นะฮะไอ้ที่ กัดต่อหน้าก็มันก็ไม่กัดแล้ว กัดลับหลังก็เลย มารอบกัด ก็มีกันทุกคนเลยท่าน แต่ว่าเราอย่าไปทำอย่างนั้นเข้า ตัวเราอย่าไปทำอย่างนั้นเข้า นี่คือสิ่งที่ขอฝากเอาไว้เป็น katitham